โควิดวันนี้ดับ สี่สิบเจ็ด ราย ติดเชื้อเพิ่ม สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย เปิด สาม ช่องทางคนกทมลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด
เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตวันนี้ จากการแถลงของโฆษกสบคครับ คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนั้นน่าสนใจครับ
ยังไงคะ
เนี่ยคุณหมอท่านแถลงนะครับบอกว่าตอนนี้ผู้ป่วยรายใหม่ พบว่าบ้านเรานั้น สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ครับ
อุ๊ย
แล้วก็สะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ครับ แล้วก็หายป่วยวันนี้ สองพันหกสิบสาม รายเพราะฉะนั้นที่ว่าน่าสนใจก็คือว่าป่วยเพิ่ม สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ครับแล้วก็กลับบ้าน สองพันหกสิบสาม เพราะฉะนั้น ขาเข้าวันนี้ติดเชื้อนะครับห่างกันพันกว่าครับนี่นะน่าสนใจตรงนี้แหละครับ
อุ๊ยค่ะ อืม
แล้วก็หายป่วยสะสมไปแล้ว เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่ที่นอนโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า รายครับแล้วก็อาการนี่หนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง รายครับแล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดวันนี้ สี่สิบเอ็ด รายรวมผู้เสียชีวิต เก้าร้อยยี่สิบ รายนะครับซึ่งผู้เสียชีวิตนี่นะก็มีผู้หญิง ที่ว่าตั้งครรภ์ด้วยครับพูดง่ายๆว่าคือตายทั้งกลมด้วยครับ
อืม
สำหรับผู้ที่มีติดเชื้อมากที่สุดอยู่ที่ไหนครับกรุงเทพมหานครสมุทรปราการแล้วก็เพชรบุรีครับผู้เสียชีวิตนั้นเป็นผู้ชาย ยี่สิบหก แล้วก็หญิง ยี่สิบเอ็ด ครับอายุระหว่าง ยี่สิบหก ถึง แปดสิบเจ็ด ปีครับ ผู้ที่รับวัคซีนสะสมไปแล้วตอนนี้กว่า สามล้านสองแสนรายครับฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วหนึ่ง สองล้านสองแสนรายครับแล้วก็เข็มที่สอง เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายแต่ทั่วโลกก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายรักษาหายไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านรายครับแล้วก็เสียชีวิตรวมกันกว่า สามล้านห้าแสนกว่ารายครับซึ่งถ้าดูสถานการณ์โลกตอนนี้ผู้ติดเชื้อในภาพรวมก็จะลดลงครับแต่ถ้ามาดูผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างผมว่าตัวนี้เป็นเป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับนี่นะซึ่งท่านบอกว่าพบผู้ติดเชื้อต่อเนื่องแบบแนวโน้มก็คือว่าคงตัวอยู่ครับ
ค่ะ
ทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วก็ยังพบการระบาดในพื้นที่เป็นกลุ่มก้อนทั้งต่อเนื่องจากกลุ่มเดิมแล้วก็กลุ่มใหม่ในโรงงานแคมป์ก่อสร้างแล้วก็ชุมชนแออัดครับสลับสถานที่เสี่ยงก็ยังคงเป็นโรงงานตลาดชุมชนแออัดแคมป์ก่อสร้างแล้วก็ชุมชนรอบๆครับปัจจัยเสี่ยงคือทำนะครับไปสัมผัสไปคลุกคลีกันทั้งในสถานประกอบการที่พักชุมชนกินข้าวกินปลาการเดินทางเพราะฉะนั้นนี่นะนี่เป็นสิ่งที่ต้องเสี่ยงครับแล้วก็อันหนึ่งที่พบตัวเลขผู้ติดเชื้อมาจากไหนครับมาจากชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่กัมพูชาที่ติดกับบ้านเราครับ
อืมยังตัวเลขสูงน่ากังวลอยู่นะคะ
อืม อืมอ้าว วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ทางกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะคนกรุงเทพนั้นตื่นตัวคนที่อยากจะฉีดวัคซีนครับเพราะว่ามีการเริ่มลงทะเบียนในไทยร่วมใจ กรุงเทพปลอดภัยครับตามที่ทางกทมแล้วก็รัฐบาลได้มีการจับมือกันแล้วครับ ลงทะเบียนให้ฉีดวัคซีนโควิดนะฮะรายละเอียดก็คือว่าไปลงทะเบียนไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยโดยเฉพาะคนในกรุงเทพครับนี่ที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับจาก เฟซบุ๊ก ของอาจารย์รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีครับเนี่ยนะมีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มด้วยจองฉีดที่ไหนครับนอกโรงพยาบาลยี่สิบห้าแห่งนั่นก็หมายความว่าเอกชนเขาจะมาร่วมด้วยครับสามช่องทางท่านก็ลงไปครับอ้าวเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ไทยร่วมใจ ดอท คอม แอปพลิเคชันเป๋าตังครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อเซเว่นบิ๊กซีท็อปนะครับซึ่งอย่างภาคเอกชนนะครับอย่างเซเว่นเนี่ยเขาเปิดแล้วตั้งแต่ตอนเที่ยงที่ผ่านมาให้พี่น้องประชาชนไปลงทะเบียนครับเดินเข้าไปถือบัตรประจำตัวประชาชนกล้องถ่ายรูปไปด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนี่นะซึ่งตอนนี้นะครับภาคเอกชนผมว่าดีครับเอามาช่วยกันมีอะไรก็แล้วแต่นะครับมาเลยเครือข่ายภาครัฐเอกชนธนาคารกรุงไทยบริษัท ไอ บี เอ็ม หลักสำนักงานหลักประกันสุขภาพนี่นะนะร่วมกันพัฒนาระบบครับนอกจากนี้กลุ่มเซ็นทรัลกรุ๊ปอย่างนี้นะครับก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการด้วยเครือ ซี พี บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นอย่างเงี้ย ครับแล้วก็เครือข่าย ค่ายโทรศัพท์มือถือนะครับสี่ค่ายในประเทศไทยนะครับก็มาช่วยด้วยเพราะฉะนั้นมันถึงเวลานะครับคนไทยนี่นะต้องช่วยกันทั้งประเทศครับนี่นะใครก็แล้วแต่มีศักยภาพช่วยเลยถ้าใครไม่มีศักยภาพก็ว่าเชียร์ครับไม่ได้ช่วยก็เชียร์นี่นะ
อืม อืม ค่ะ
เอาแล้วเชียร์เชียร์ที่ว่านี้นะครับเอาลงไปยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะแต่คนลงหมอพร้อมหมอพร้อมไปแล้วเอ๊ะเป็นยังไงบ้างครับลองมาฟังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะบ้างนะครับท่านบอกไม่เห็นด้วยที่มีการชะลอการลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมเพราะอะไรครับว่าทางก่อนหน้านี้ทางสบคก็ออกมาแถลงออกมาแล้วครับว่าหมอพร้อมหยุดได้แล้วนะเพราะฉะนั้นลงใหม่เลยนะครับตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่รัฐบาลจะออกมายกตัวอย่างกทมที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่นี้รวมทั้งต่างจังหวัดไปด้วยนะครับซึ่งคุณสาธิตก็บอกว่ามันจะทำให้เกิดพี่น้องประชาชนได้เกิดความสับสน อย่างไรก็แล้วแต่นะครับหมอพร้อมยังเป็นตัวเมนหลักนี่นะซึ่งถ้าสมมติว่าต่างจังหวัดลงยังไงผ่านแอปพลิเคชันยังไงหรือแม้กระทั่งกทมข้อมูลก็จะลิงก์ไปที่หมอพร้อมเช่นเดียวกันนะครับหมอพร้อมยังอยู่แต่สบคต้องทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าคนที่ลงไปแล้วเอ๊ะไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้ฉีดตามกำหนดหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นี่นะอ่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเท่าไหร่แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องปฏิบัตินะครับอืม
ใช่ อันนี้ก็ดีค่ะช่วยกัน เพราะว่า
อ่า
คนก็อุ่นใจถ้าได้ลงแล้วมีการตอบรับมาสักที่หนึ่งก่อนอ่ะ
เออ ว่าแต่ว่านี่ราชานะครับ <laughs> ไปลงทะเบียนคนกรุงเทพมหานครนะครับรีบลงเหมือนกันไอ้แอปพลิเคชันใหม่เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ค่ะ อ่าลงแล้วเรียบร้อยค่ะได้รับการยืนยันจากไทยร่วมใจ ดอทคอม นะคะว่าจะได้ฉีดในเดือนหน้านี้เลย
เออ
ยังงงอยู่เลยว่าถ้าเป็นเดือนหน้าจริงๆช่วงสักสัปดาห์ที่สอง
เออครับ
จะเร็วกว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอายุหกสิบขึ้นไปแล้วเจ็ดโรคร้ายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนวัยทำงานอาจจะได้ฉีดก่อนด้วยซ้ำถ้าอยู่ในกรุงเทพ
โอ้ โอ้ครับ แน่นอน นี่ราชาเพิ่งลงวันนี้อีกไม่กี่วันจะได้จะได้ฉีด
ค่ะ
แต่ผมลงเมื่อเกือบเดือนที่แล้วแต่อีกเกือบสองเดือนถึงจะได้ฉีด
อ่า
นี่ครับต่างแน่นอน
ใช่เพราะว่าตอนนี้กรุงเทพ
นี่คือคำถามอื
สีแดงเข้มไงฮะอาจจะต้องระดมวัคซีนมาลงตรงนี้ก่อนเพราะว่าท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกแล้วว่าบริหารจัดการกันวันต่อวันเลยตอนนี้ตรงไหนที่มันต้องเทวัคซีนไปก็เทไปให้ก่อนเลยนะคะ
ม อ้าว ครับ อ่า ครับ เออ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง